ที่คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาประถมศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เขาเรียนอะไรกันบ้าง
แล้วสาขาประถมศึกษากับประถมวัยต่างกันยังไง วันนี้เรามีคำตอบครับ
ในปัจจุบัน คณะศึกษาศาสตร์ได้มีการปรับปรุงหลักสูตรให้มีระยะเวลาในการศึกษา 4 ปี โดยหลักสูตรประถมศึกษาของเราเน้นการเรียนรู้ร่วมกับสาขาประถมวัย เพื่อให้เข้าใจถึงแนวคิด รอยเชื่อมต่อระหว่างเด็กประถมวัยและเด็กประถมศึกษา ดังนั้นพวกเราจึงสามารถจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กๆประถมวัยได้ อีกทั้งยังมีการเรียนรู้ข้ามศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็น คณะวิจิตรศิลป์ คณะเศรษฐศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ ซึ่งพวกเราสามารถสอนในระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ในโรงเรียนขยายโอกาสได้ รวมทั้งเน้นการเรียนรู้บูรณาการโดยใช้บริบทเชิงพื้นที่ สามารถออกแบบการเรียนการสอนให้เหมาะกับบริบทของผู้เรียน นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นความต่างระหว่างบุคคลของนักเรียน การเรียนรู้ในรูปแบบการใช้ปัญหาเป็นฐาน เน้นกระบวนการคิด การสร้างความรู้ด้วยตนเอง และการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง อีกทั้งยังมีการจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่จับต้องได้ ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนเกิดการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองอีกด้วย
ในส่วนของการฝึกปฏิบัติวิชาชีพครู พี่ๆของเราจะได้ไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่โรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนในจังหวัดบ้านเกิดของตนเอง และยังมีโอกาสได้ไปฝึกในโรงเรียนบนพื้นที่สูงอีกด้วย แต่ก่อนจะไปฝึกปฏิบัติการสอนจริง เรามีการเตรียมตัวกันอย่างเข้มงวด ทั้งทางทฤษฎีและทางปฏิบัติ ในรูปแบบการเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างพี่กับน้อง เพื่อนช่วยเพื่อน และยังมีอาจารย์ที่ให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด มีการทดลองสอนในชั้นเรียน Micro Teaching และเข้าไปสังเกตการสอนที่โรงเรียนทุกๆปี ก่อนจะฝึกปฏิบัติการสอนจริงในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6นั่นเอง
นอกจากการเรียนที่เข้มข้นแล้ว เรายังมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น
ประเพณีรับน้องขึ้นดอย ประถมสัมพันธ์ ค่ายครูรักถิ่น ค่ายนกพิราบ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาไทย แก่นักเรียนและชุมชนพื้นที่สูง ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ โรงเรียนบ้านอูตูม อำเภออมก๋อย ค่ายเปิดโลกการเรียนรู้สู่ชุมชน ณ โรงเรียนบ้านตองกาย
มาสร้างความฝันของคุณกับพวกเราที่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาประถมศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ